คุณสมบัติ สิบ ประการของนายกไทย หนึ่ง แต่งตัวดี สอง สุดเซ็กซี่ สาม บัญญัติศัพท์ใหม่สม่ำเสมอ
อาหารไทยกลายเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของประเทศซิดนีย์ด้วย
สี่ ไม่ท่องสคริปต์เพราะมีโพยให้ ห้า ไม่ต้องคิดเองเพราะมีคนคิดให้หมด หก เป็นผู้นำการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เจ็ด โดดประชุมสภาเก่ง แปด มีน้ำหนักเบา ลอยตัวเหนือปัญหาได้ดี เก้า สามารถปฏิบัติภารกิจลับได้ สิบ มีไม้ตายแก้ได้ทุกปัญหา
และเชื่อว่าพลังความสามัคคีนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ประเทศของเรานั้นเดินไปข้างหน้าค่ะ
นี่คือคุณสมบัติ สิบ ประการของนายกไทย